สนับสนุนโดย LH Bank M Choice อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ ถอนเงินสดไม่ใช้บัตร พร้อมกดฟรี สี่ ครั้งต่อเดือนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์ทั่วประเทศ
ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank กัน วันนี้เราไปเจาะที่ตลาดหุ้นเวียดนามกันหน่อยครับช่วงที่ผ่านมาเติบโตอย่างร้อนแรงแล้วก็ทำ All time high อยู่บ่อยครั้งด้วยกันตลาดเวียดนามมีศักยภาพขนาดไหนไปติดตามกับคุณทวิรัตน์ครับ
ค่ะขอบคุณ มาดูกันหน่อยค่ะว่าตลาดหุ้นเวียดนามทำไมถึงน่าสนใจนะคะมีนักลงทุนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะมาดูกันค่ะสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะคะถือได้ว่าในปีที่แล้ววิกฤตโควิด สิบเก้า เขาก็สะบักสะบอมพอๆกับเราจริงๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยตลาดหุ้นเวียดนามก็จะวิ่งอยู่สักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดก่อนเกิดโควิดพอปีที่แล้วช่วงมีนาคมเขาก็เจอพิษโควิดเหมือนเราร่วงลงไปเหลือสักประมาณแปดร้อยหกสิบจุดนะคะบ้านเราเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จำได้ไหมแล้วเราก็ลงไปมีนาคมเนี่ยเก้าร้อยหกสิบเก้าจุดยี่สิบสามมีนาคมระหว่างชั่วโมงการซื้อขายแต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเด้งดึงขึ้นมาแล้วนะคะดูกันหน่อยค่ะไปดูกราฟิกแรกกันนะคะเพราะว่าทางด้านเวียดนามเขาก็มีมาตรการในการควบคุมโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างที่จะดีมีประเด็นหลายอย่างทำให้เขาเนี่ยเป็นที่จับตามองนะคะกราฟิกแรกกันก่อนค่ะไปดูซิว่า จี ดี พี ของตลาดหุ้นเวียดนามเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะถ้าคุณผู้ชมไปดูเนี่ยจำได้ไหมคะเราคุยกันว่าในปีที่เราเจอโควิด สิบเก้า หนักๆคือปี สองพันยี่สิบ ในปีนั้นแต่ละประเทศเนี่ยอ่วมค่ะอย่างบ้านเรานี่ จี ดี พี ติดลบกันไป หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชมเห็นนะตัวที่มันย่อลงไปคือปี สองพันยี่สิบ ตลาดหุ้นเวียดนามยังคงทำบวกได้นะคะอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและไตรมาสแรกของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็ยังบวกได้นะคะ จี ดี พี ของเขาเนี่ย สี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และก็คาดการณ์ว่าทั้งปีน่าจะเห็นการเติบโตของ จี ดี พี เวียดนามที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เศรษฐกิจเวียดนามฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากการส่งออกค่ะที่ตอนนี้เนี่ยที่ทางเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มฟื้นตัวเวียดนามก็ส่งออกได้มากขึ้นแรงซื้อนะคะอุปสงค์ในประเทศก็ดีด้วยนะคะนอกจากนี้แผนพัฒนาเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเขาให้ทางรัฐมนตรีหน่วยงานรัฐบาลกลางและก็ท้องถิ่นร่วมกันประเมินความสำเร็จหรือความล้มเหลวของแผนทุกครั้งไปก็เลยจะเห็นจุดอ่อนของแผนที่ผ่านมาศักยภาพแรงงานก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ พบว่าอัตราการขยายตัวศักยภาพแรงงานของเวียดนามเนี่ยสูงที่สุดในอาเซียนกำลังแรงงานมีภาคมากพอค่าจ้างก็ถูกค่ะเวียดนามเนี่ยมีประชากรกว่า เก้าสิบเจ็ด ล้านคนก็มากพอนะคะที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและก็รองรับ เอฟ ดี ไอ หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศดังนั้นเราไปดูกราฟิกถัดไปเลยค่ะกราฟิกถัดไปเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะคะตัวเลข เอฟ ดี ไอ ค่ะก็คือการลงทุนจากต่างประเทศคุณผู้ชมจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันไต่ขึ้นไต่ขึ้นไปด้านด้านขวาเนี่ยคือไต่ขึ้นดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเขาแซงหน้าไทยไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่างชาติมาลงทุนในเวียดนามมากขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าทางด้านของเวียดนามเนี่ยเขามีการทำการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ เนี่ยนะคะกับหลากหลายประเทศด้วยกันหลากหลายโซนไม่ว่าจะเป็น ซี พี ที พี พี นะคะหรือทางด้านของยุโรปก็มีค่ะ อี วี เอฟ ที เอ ก็เลยทำให้ตลาดของเวียดนามค่อนข้างที่จะเปิดได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวเวียดนามเนี่ยมีเขตอุตสาหกรรมมากที่สุดในอาเซียนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนมากถึง ห้าร้อย แห่งเลยทีเดียวนอกจากนี้นโยบาย China plus one ค่ะก็คือ China บวกหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิตนะคะเพราะว่าต้นทุนในการผลิตถูกกว่าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การผลิตอุตสาหกรรมจีนนะคะอย่าง Foxconn บริษัทที่ผลิต iPhone ก็ย้ายฐานการผลิตมาตั้งที่เวียดนามด้วยนะแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือสถาบันจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น Moody's Investor Service Fitch Rating นะคะแล้วก็ Standard and Poor's พร้อมใจกันค่ะปรับมุมมองระยะยาวให้เวียดนามเนี่ยเป็นบวกนะคะถือเป็นประเทศแรกในโลกที่สามที่สถาบันจัดอันดับเครดิตมีมุมมองระยะยาวเป็นบวกในเวลาเดียวกันทีนี้เราไปดูตลาดหุ้นเวียดนามกันหน่อยค่ะกราฟิกถัดไปเลยนะคะเวียดนามเนี่ยเขาจะมีตลาดหุ้นที่ อยู่ในตลาดซื้อขายเนี่ยสามตลาดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโฮจิมินห์ Stock มา Index นะคะ แล้วก็จะมีตัว Hanoi Stock Exchange นะคะแล้วก็ Upcom Upcom ก็คือ ยู พี ซี โอ เอ็ม Unlisted Public Company นะคะ ทีนี้เนี่ยกระดานหลักเพดานหุ้นเนี่ยจะกำหนดขึ้นลงไว้ในที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะกระดานรองนะคะก็ลักษณะคล้ายๆ เอ็ม เอ ไอ บ้านเรากำหนดเพดานขึ้นลงของราคาหุ้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดที่มีลักษณะเป็น โอ ซี ที หรือการซื้อขายหุ้นนอกตลาดกำหนดเพดานขึ้นลงสูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยของเวียดนามวันละ สามจุดสาม หมื่นล้านบาททีนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะตัวเลขที่เราให้ผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่หลายคนบอกโอ้โหดูน่าสนใจ forward พี อี ค่ะถ้าเป็นแท่งสีแดงเนี่ยคือ forward พี อี สิบสอง เดือนนะคะมองล่วงหน้าไป สิบสอง เดือนถ้าเป็นแท่งสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนคุณผู้ชมจะเห็นว่า forward พี อี ของเวียดนามเนี่ยซ้ายสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นะคะสำหรับ สิบสอง เดือน แล้วก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง สำหรับ ยี่สิบสี่ เดือน แตกต่างกับประเทศต่างๆนะคะ ขวามือถัดมาคือฟิลิปปินส์นะคะ ต่อมาคืออินโดนีเซีย และสุดท้ายคือไทย แปลว่าตลาดหุ้นเวียดนามยังมี valuation ที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะอ่ะพาผู้ชมไปดูกันค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยถูกจัดว่าเป็นตลาดหุ้นเขาเรียกว่าเป็น frontier market ตลาดหุ้นชายขอบนะคะ ขณะที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยถูกจัดเป็น emerging market นะคะ ตลาดหุ้นเกิดใหม่นั่นเอง เราจะอยู่ในหมวดเดียวกับจีน มาเลเซีย ฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่าทางด้านของเวียดนามเนี่ยเขาจะจัดอยู่ในหมวดเดียวกับตลาดหุ้นของกัมพูชาแล้วก็บังคลาเทศค่ะ พาผู้ชมไปดูค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเป็นที่สนใจหรือเรียกว่า rising star มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้รู้เรื่องนี้ค่ะ
เราจะไปต่อสายพูดคุยนะครับกับทางคุณเพิ่มศักดิ์ จักรมงคลชัย ผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินจาก LH Bank อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับเราเห็นตลาดหุ้นเวียดนามร้อนแรงแบบนี้ทาง LH Bank มองว่ามันมาจากปัจจัยอะไรบ้างครับ
ครับผมก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นจริงนะครับนับตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยดัชนีเวียดนามโฮจิมินห์ Stock Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึงประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน อี ที เอฟ ตลาดหุ้นเวียดนามชื่อดังนะครับอย่าง วี เอ็น Diamond อี ที เอฟ นะฮะที่รวมหุ้นที่มีมูลค่าตลาดมากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ พี อี ไม่สูงนะฮะแล้วก็มีการซื้อขายต่อวันเนี่ยมากกว่า แปด ล้านบาทนะครับสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับปัจจัยหลักเนี่ยที่ทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับนับว่ามีหลายปัจจัยจริงๆนะครับแต่ขอนำมา เป็นไฮไลท์สักสี่ปัจจัยละกันนะครับปัจจัยแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่านักลงทุนรายย่อยนะครับในเวียดนามเนี่ยให้ความสนใจต่อการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับอย่างในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีผู้ที่มาเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นเวียดนามเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน รายต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับแต่ล่าสุดนะครับตัวเลขผู้มาเปิดบัญชีซื้อขายในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมีสูงถึงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รายต่อเดือนซึ่งนับว่าเป็นการเติบโตที่จัดว่าสูงมาก ปัจจัยที่สองนะครับเป็นเรื่องที่ว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มี จี ดี พี ที่เติบโตได้ในปี สองพันยี่สิบ ครับ ส่งผลให้ภาพรวมของ sentiment ของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมันดูดีนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยบริษัทผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีขนาดใหญ่ทั้งจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับที่อยู่ในประเทศจีนนะรวมถึงโรงงานสัญชาติจีนเองเนี่ยก็ได้มีการขยายโรงงานมาที่เวียดนามมากขึ้นนะฮะเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนนะฮะที่ยังดูไม่ค่อยมีพัฒนาการด้านบวกขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับปัจจัยที่สามนะครับความคาดหวังของนักลงทุนที่ได้เห็นการอัปเกรดตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยจากกลุ่ม Frontier Market มาเป็น Emerging Market ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าซึ่งจะทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามมากขึ้นปัจจุบันตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมีสัดส่วนในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Frontier Market เนี่ยมากที่สุดนะฮะโดยมีสัดส่วนเนี่ยที่สูงถึงประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบกับเม็ดเงินการลงทุนแล้วนะครับตลาดหุ้น Frontier Market เนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับตลาดหุ้น Emerging Market ที่มีเม็ดเงินในการลงทุนเนี่ยสูงกว่ามาก ปัจจัยที่สี่นะครับตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยถือว่ามันยังไม่ค่อยแพงนักนะครับเมื่อเทียบกับการเติบโตคาดว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยจะเติบโตได้ถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดถึงพวกผลประกอบการนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ แล้วก็จะเติบโตได้อีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับส่งผลให้พวก forward พี อี นะครับของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสักไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออโทษนะฮะ สิบห้า เท่า ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำแล้วก็น่าสนใจเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะแหมฟังแล้วน่าสนใจนะคะ เราพูดถึงข้อดีไปแล้วค่ะ แต่เราก็ต้องดูในเรื่องของ downside risk ด้วยนะคะ ความเสี่ยงขาลงค่ะ นักลงทุนควรจะจับตาดูเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับผมการลงทุนที่ดีนะครับนักลงทุนเนี่ยจะต้องมองปัจจัยต่างๆให้รอบด้านนะครับทั้งในด้านบวกที่ทำให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ปัจจัยด้านลบนะครับที่อาจจะส่งผลให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยปรับตัวลดลงเช่นกัน สำหรับปัจจัยที่นักลงทุนควรจะต้องจับตานะครับแล้วก็ระมัดระวังเนี่ยสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับผมมามาฝากสักสามข้อแล้วกันนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยกระแสเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติครับมันยังไหลออกตลอดนะครับถึงแม้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นส่วนใหญ่และปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีด้วยแต่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับขายสุทธิออกมาตลอดนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายสุทธิออกมานะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญนะฮะนับตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเลขนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่สูงนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมันยังถือว่าเล็กกว่าตลาดหุ้นไทยเยอะมากตัวเลขนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับนักลงทุนรายย่อยของเวียดนามเนี่ยก็มีการใช้เงินกู้ในการซื้อขายหุ้นในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถึงแม้ล่าสุดเนี่ยมันยังไม่ได้มีสัดส่วนที่สูงมากจนน่ากังวลแต่ก็เป็นปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันในกรณีที่ตลาดปรับตัวลดลงแรงนะครับบัญชีที่กู้เงินมาซื้อขายหุ้นหรือที่เรียกว่าบัญชีมาร์จิ้นเนี่ยอาจจะถูกบังคับขายได้นะครับถัดมานะครับสหรัฐเนี่ยกีดกันจีนได้นะครับอนาคตเนี่ยก็อาจจะหันมากีดกันทางการค้ากับเวียดนามมากขึ้นได้เช่นกันความเสี่ยงนี้นะครับเป็นความเสี่ยงที่บริษัทขนาดใหญ่ค่อนข้างให้ความสำคัญเราจึงเริ่มได้เห็นข่าวเกี่ยวกับบริษัทของเกาหลีใต้นะครับที่นอกจากจะมาตั้งโรงงานในเวียดนามมากขึ้นแล้วนะครับทางบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการกระจายความเสี่ยงไปเปิดโรงงานที่อินโดนีเซียมากขึ้นด้วยเช่นกัน สุดท้ายนะครับเวียดนามเนี่ยมันยังเป็นตลาด frontier market นะครับเมื่อขึ้นได้แรงยามลงก็ลงได้แรงเช่นกันความผันผวนที่รุนแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเลี่ยงได้นะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยในช่วง ยี่สิบ ปีแรกนะครับที่เปิดทำการดังนั้นเนี่ยควรจะมีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือปัจจัยที่นักลงทุนควรติดตามให้ความสำคัญนะครับสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับในภาพระยะยาวเนี่ยเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยคงจะโตได้อีกมากนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เศรษฐกิจเติบโตได้ดีนะฮะนักลงทุนต่างชาติมาลงทุนโดยตรงในปริมาณที่สูงแล้วจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ทุกปี ถ้าเราดูที่ช่วงที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาได้ตลอดแต่ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเพิ่งจะมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยแทบไม่ไปไหนเลยนะฮะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแบบ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน จุดเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นนะครับจึงอยากแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามในสัดส่วนที่เหมาะสมกับความสามารถในการรับความเสี่ยงของเราครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยจาก LH Bank นะครับบอกว่าตลาดหุ้นเวียดนามยังมีแนวโน้มเติบโตได้ดีรายย่อยเริ่มที่จะเพิ่มมากขึ้นราคายังไม่สูงแต่ก็ยังต้องเผชิญกับปัจจัยที่ผันผวนอยู่นะครับรวมไปถึงปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์อย่างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็จีนด้วยครับคุณชวีรัตน์ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจและก็น่าจับตามองนะคะแต่ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่ามีคำถามข้อสงสัยทางด้านของ LH Bank ได้เพิ่มช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับคุณผู้ชมนะคะซึ่งช่องทางนี้ค่ะนักลงทุนสามารถปรึกษาพูดคุยแล้วก็รับข่าวสารแบบ Exclusive จากทาง Advisory Team ค่ะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนและจะไม่พลาดนะคะกับคำถามหรือความเห็นดีๆจากแวดวงนักลงทุนนะคะในการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถค้นหาได้ค่ะที่ Facebook พิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH BankAdvisory นะคะแล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของทางธนาคารนะคะหรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร หนึ่งสามสองเจ็ด ค่ะ
ครับและเป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้ที่รายการเศรษฐกิจ Insight เราจะต่อสายพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank เพื่อประโยชน์ในการปรับพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจกันต่อครับ